I'm tryna put you in the worst mood. Uh. P one cleaner than your church shoes. Uh. Millie point two just to hurt you. Uh. All red lamb just to
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับแยมอีกแล้วนะคะ กับลุคเมคอัพแซ่บๆนะคะ Sexy on the beach นะคะ เปลี่ยนสาวผิวขาวหมวยให้เป็นสาวผิวแทนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแยมจะมาโชว์การแต่งหน้าทั้งหมดให้ดูนะคะว่าแยมมีขั้นตอนวิธีการแต่งหน้ายังไงกันบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะแยมจะลงครีมกันแดดก่อนนะคะวันนี้แยมใช้ Derma Action นะคะ by Watsons ค่ะ ตัวนี้มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกค่ะ จากนั้นแยมจะตามด้วยรองพื้นนะคะ สีเข้มกว่าผิวจริงนะคะ วันนี้แยมใช้ของ Sephora ค่ะ เบอร์ สามสิบสาม นะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้ผิวหน้าของเรานะคะ ดูเป็นผิวแทนนะคะ เท่ากับสีผิวตัวของแยมเลยค่ะ
Every day a nigga try to test me, yeah. Every day a nigga try to end me, yeah. Pull off in that roadster S V, yeah. Pockets overweight.
สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ แยมก็จะลงแป้งสุดโปรดของแยมนะคะ ตัวนี้แยมใช้ประจำเลยเป็นของบาบาร่านะคะ สีจะเข้มกว่าสีผิวจริงเหมือนกัน ตัวนี้เป็นเบอร์สองค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะ แยมจะวาดคิ้วให้คมกริบด้วยผลิตภัณฑ์จาก Benefit นะคะ ตัวนี้แยมใช้เบอร์ศูนย์สี่ค่ะ ใช้ดีมากๆเลยแนะนำมากนะคะ ตัวนี้ สำหรับพาเลตตาในวันนี้นะคะ ขอนำเสนอมากๆเลยค่ะ Huda Beauty นะคะ เป็นไอเทมที่ผู้หญิงทุกคนควรจะมีไว้ณตอนนี้เลยนะคะ ถ้าไม่อยากเอาเริ่มต้นนะคะ แยมจะใช้สีน้ำตาลนะคะ มาคัดเบ้านะคะ ให้เท่ากันทั้งสองข้างเลยค่ะ จากนั้นเกลี่ยให้ฟุ้งนะคะ ทำตามนี้เลยค่ะ ไม่ยากเลย
Legend of the fall, took the year like a bandit. Bought mama a crib and a brand new wagon. Now she hit the grocery shop looking lavish. Star Trek roof in the Wraith the Con. Girls get loose when they hear the
ขั้นตอนนี้นะคะ แยมก็จะลงสีชมพูอ่อนๆนะคะ สีแองเจลิกค่ะ แยมจะใช้นิ้วนะคะ ปาดให้ทั่วบริเวณเปลือกตาเลยค่ะ ก็จะได้ตาวิ้งวิ้งนะคะ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลยค่ะ จากนั้นเรามาเพิ่มตาสองชั้นนะคะ ให้ชั้นใหญ่ขึ้นไม่เป็นสาวหมวยนะคะ แยมใช้ตาข่ายตาสองชั้นจาก Magic Mesh นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ แยมก็จะลงสีเฮนน่านะคะ ให้ทั่วบริเวณชั้นตานะคะ ทำให้ตาดูลึกขึ้นนะคะ แล้วก็สีดูชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เยมก็จะลงอายไลเนอร์นะคะ ตัวนี้เป็นแบบปากกาเมจิกค่ะ เป็นของ Kiss Me นะคะ ใช้ดีมากๆ ตัวนี้เยมซื้อมาจากญี่ปุ่นนะ ก็เยมจะเขียนตวัดขึ้นนะคะ ให้ชิดโคนขอบตาทั้งสองข้างเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เยมจะลงดินสอนะคะ อายไลเนอร์ค่ะ ตัวนี้เป็นของ Marc Jacobs นะคะ ใช้ดีมากเลย ใครไม่อยากแพนด้านะคะ ก็ไปซื้อมาด่วนๆเลยนะ แล้วจากนั้นเยมก็จะดัดและปัดขนตาแบบนี้นะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือขนตาค่ะ วันนี้เยมใช้ของบอกตอนนะคะ เบอร์ วาย ศูนย์ศูนย์หก ค่ะ เยมจะแปะทับสองชั้นนะคะ ทำให้ขนตาดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูฟูมากๆเลยค่ะ เบอร์นี้ จากนั้นนะคะ เยมจะใช้สี Rose Gold นะคะ ตัวนี้จะวิ้งวิ้งชมพูนิดนึง ทาบริเวณใต้หัวตานะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากเลย คือการ shading หน้านะคะ เยมจะใช้ bronzer จาก Berry M นะคะ ตัวนี้เป็น bronzer ลูกรักของเยมนะคะ เยมจะมาเฉดให้ทั่วกรอบหน้าแล้วก็สันจมูกค่ะ จะทำให้ผิวดูแทนยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าดูคมขึ้นด้วยค่ะ สำหรับสีแก้มในวันนี้นะคะ เยมจะใช้สีอมน้ำตาลนะคะ ทำให้ผิวดูบ่มแดดมากยิ่งขึ้นค่ะ เยมจะทาบริเวณเฉียงนะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ นะคะ เยมจะใช้ไฮไลท์นะคะ สี Moon Dust นะคะ เอามาทาบริเวณโหนกแก้มนะคะ สันจมูกนะคะ ทาแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้หน้าดูยิ่งมีมิติดู glow มากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับลิปสติกในวันนี้นะคะ เยมใช้ลิปกลอสจากอนาตาเซียค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีทองเหลือบๆนะคะ ทาแล้วแบบว่ายิ่งดูเซ็กซี่มากๆเลยนะคะ ใครสนใจก็ลองไปหาดูตามเซฟ o ร่านะคะ ที่อเมริกาได้เลยค่ะ สำหรับลุคนี้นะคะก็เสร็จแล้วค่ะ เปลี่ยนสาวผิวขาวหมวยนะคะ ให้เป็นสาวผิวแทนบ่มแดดเล็กๆนะคะ ก็เซ็กซี่ไม่เบาเลยนะคะ ถ้าใครอยากแต่งตามเนี่ยก็ลองเอาไปใช้กันดูได้นะคะ วันนี้เยมต้องขอลาไปก่อนนะคะ หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าชอบนะคะ กดแชร์กดไลค์กันเยอะๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
We passed the ends that we chased forever. Guess this is.